ที่มันเสมอมันเครือเก่าครับพี่น้อง คันบ่เห็นหน้าซุมหมู่เจ้ากินข้าวก็บ่แซ่บเด้อ สิบนิ้วน้อยๆผู้ข้าบ่าวผือกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสมองสุบอนสุแจครับ วันนี้บ่าวผือพาเลาะสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งแปลงเกษตรครับ คือเก่าคือเดิมครับมากับสามหนุ่มสามมุมครับผู้บ่าวไทยบ้าน ผู้บ่าวเกาหลีครับ สร้างน้อยครับสามหนุ่มสามมุม หาเลาะไปเบิ่งแปลงเกษตรครับ เขาใช้ระบบ ระบบโครงข่ายน้ำมันปะ เขาเรียกระบบโครงข่ายน้ำ ใช้น้ำจากกระบวนการผลิตของโรงงานที่ผลิตแป้งมันสำปะหลังเนาะ
ครับ
อ่าแล้วผ่านการบำบัดเรียบร้อย
ประมาณเรียบร้อย
แล้วก็แล้วก็สูบขึ้นถังแชมเปญ
สูบขึ้น ถังแชมเปญ
สูงประมาณสาม
สามสิบห้าเมตร
ฮะ
สามสิบห้าเมตร
สามสิบห้าเมตรเนี่ยมาถังแชมเปญนี่สูงสามสิบห้าเมตรพี่น้องแล้วใช้ระบบอะไร แรงดันหรือปั๊ม
อ่า ปั๊มด้วยแล้วก็ปล่อย
อ่า
ปล่อยธรรมดาด้วยแล้วก็
ปล่อยธรรมดาก็มีแล้วก็ใส่แรงดันธรรมดาจากแทงน้ำเนาะ
แรงดัน แรงดัน แทงน้ำครับ
แล้วก็ส่งมาให้เกษตรกร
เอ่อส่งส่งไปตามท่อครับ
แล้วก็ใช้ทั้งปั๊มส่งด้วย
ท่อใหญ่ ปั๊มส่งด้วยแล้วก็ปล่อย
อ่า
ปล่อย
ปล่อยธรรมชาติ
ธรรมชาติด้วย
อ่า แล้วก็ส่งไปให้เกษตรกรโดยรอบบริเวณของโรงงาน
ใช่ครับ
อ่ายาวประมาณกี่กิโลเมตรนะ
ระยะทางรวมเกือบยี่สิบกิโลครับ
<coughs> ประมาณ เกือบยี่สิบกิโลเมตรก็หมายความว่ายี่สิบกิโลเมตรโมแมนยิงตรงไปหม่องเดียวเนาะ
คือคือรวมแตกย่อยออกไปกระจายออกไป
กระจายอ่าแยกแยกแยกไปหลายในรอบโรงงานนี่ครับพี่น้อง
นะครับ
รวมแล้วประมาณยี่สิบกิโลเมตร
ประมาณยี่สิบโล
นะโดยใช้ท่อ พี วี ซี ก็คือท่อ พี อี เนาะ
ท่อ พี อี
อ่าแปด
ขนาดแปดแปดนิ้ว
แปดนิ้วนะครับส่งเป็นท่อเมนนี่ส่งไปอ่าผ่านไร่ของเกษตรกรนี่แล้วก็เกษตรกรก็ มาต่อเอาน้ำ
ต่อน้ำ
โดยโดยโดยทางบริษัทนี่จะวางไอ้เขาเรียกว่าวาล์วน้ำ
จะวางหัวหัววาล์วหัววาล์วให้แล้วก็เกษตรกรก็ต่อ
หัววาล์ว หัววาล์วไว้เป็นจุดๆอ่า
ก็ก็ต่อท่อย่อยออกไป
อ่าแล้วเกษตรกรก็ไปต่อเขาให้เจ้าของครับคือน้ำประปาเนี่ยแหละครับพี่น้อง อ่าอันนี้คือ
ถือ
ประโยชน์ที่ได้รับจากโรงงานนะครับ
ถือปลาเกียร์ครับ
เอ่อน้ำ อ่าปั๊มน้ำถังแชมเปญท่อเมนที่ส่งน้ำนี่บริษัทเป็นผู้ลงทุนให้ทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องก็เป็นบริษัท เอกชนที่ เอ่อเขาเรียกว่าช่วยเหลือ
หาสิบล้านครับ
พี่น้องเกษตรกรที่อาศัยอยู่โดยรอบนี้ที่ทำเกษตรกรโดยรอบนี้ได้ประโยชน์นะครับอันนี้คือบริษัทที่เล็งเห็นที่จะอยู่ร่วมกันกับเกษตรกรนะครับ
ครับ
กับพี่น้องในชุมชนนี่
โอ้
ลงทุนประมาณเกือบห้าสิบล้านเนาะ
ลงทุนผมเกือบเกือบห้าสิบล้านครับ
ห้าสิบล้านนะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ ได้ปลูกพืชตามต้องการ
ใช่ครับ
ไม่ต้องรอน้ำฝน
ได้ทั้ง
นี่แหละครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งพื้นที่เกษตรกร ทั้งหมดโดยรอบของโรงงานนะครับที่ที่ใช้น้ำบำบัดแล้วจากจากกระบวนการผลิตของโรงงานแล้วส่งให้เกษตรกร มีน้ำใส่ตลอดปีครับพี่น้องนะโดยที่ไม่ต้องรอน้ำฝนก็สามารถปลูกผักปลูก ทุกอย่างพืชเศรษฐกิจทุกอย่างตามที่ พี่น้องต้องการปลูกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับผลทั้งผลผลิตทั้งแปลงเกษตรนะครับที่ใช้ระบบ ส่งน้ำโครงข่ายน้ำของบริษัทนะครับ ภาคเอกชนนะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรโดยรอบเนี่ยมีอาชีพประกอบกันทั้งปีเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้พาเลาะไปเบิ่งครับ บ่าวผือพาเลาะ
แล้วผีผ้าเยอะ
กักเนาะ
คักดะ
กักเนาะซุ้มเจ้า
ตาตะจุบเจ้า
อย่าเด้อเกษตรกรเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งแปลงเกษตรครับพี่น้องแต่ไปเบิ่งน้ำนี่ครับพี่น้อง
แต่ มันจะอาจมาหลายข้างล่าง
อันนี้เก็บแล้วนี่อันนี้เหลือแต่ซากครับ ไถดะดินดาน
ไถดะเราค่อยมา
เออเดี๋ยวมาตีดิ
ตีโรตารี่ตีนะ
อ๋อ ยังบ่ทันตี
โรตารี่ตีปรึ๊บแล้วก็
อืม
เกียร์เกียร์ให้เรียบ
อืม นี่ระบบน้ำหยดครับน้ำบำบัดจากโรงงานเห็นบ่ครับพี่น้อง ลองเห็นบ่ นี่ก็จะเป็น เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง นี่ครับ เกษตรกรที่ปลูกเทิงหญ้าปลูกเทิงข้าวโพดปลูก สุย่างครับที่ปลูกได้นะครับโดยใช้น้ำน้ำที่บำบัดแล้วส่งให้กับเกษตรกรครับพี่น้อง แปลงไงเลยครับพี่น้อง ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าครับพี่น้องหญ้าเนเปียเขาเอาไปเลี้ยงงานสัตว์บ่
เลี้ยงเลี้ยงโค
อ่าส่งส่งสวนสัตว์จังซี่เนาะ
เลี้ยงสัตว์ สวนสัตว์บ้างฟาร์ม
อืม อืม
ฟาร์มแถว
อืมฟาร์มโคนมนี่เนาะ
แถว ฟาร์มแถวปากช่องอ่ะเยอะครับ
อ่า ถ้าที่ปลูกหญ้าเนเปียคุณต้องมีน้ำที่ อ่าน้ำอย่างพอเพียง
น้ำอย่างพอเพียง
เพราะว่าหญ้าพวกนี้มันใช้น้ำค่อนข้างเยอะ นะครับอืม เหมาะมากกับน้ำที่บำบัดจากโรงงานเนาะน้ำมันสิไหลออกมาครับพี่น้อง นี่ แหมน้ำมันไหลได้เนี่ยแสดงว่าอันนี้เฮียทิมนี่มันมันมาอยู่นี่เขามัดใส่เสาไว้จังซี่ครับ ตึงจากทางพุ่นแล้วก็ส่งน้ำมาครับตามสายนี่ นะ นี่ครับ ใช้ระบบน้ำหยดครับ น้ำหยด สายเนาะ วาล์วมันอยู่ทางพูนครับเอาอย่างต่อก็ได้ครับนี่ แต่ว่าแต่มันอยู่ครับตึงมันตึง แต่เวลาเขาปลูกก็จะปลูกตามร่องนี่นะครับตามร่องเส้น เทปดำๆนี่ครับปลูกได้ทั้งปีทั้งศาสตร์ครับ นี่เวลาทอมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็จะมีวาล์วปิดเปิดเขาให้เจ้าของครับนี่นี่เก็บผลผลิตแล้วครับนี่ นี่เก็บผลผลิตแล้วข้าวโพดอันนี้ข้าวโพดฟักเตี้ยซัก
ก็ น่าแอ่กันนะเนี่ย
แค่บ่ อันนี้ต้นต้นเขาก็จะล้อการตัดขายมันวะ
ตัดทิ้งเลย
ต่อเขาให้ท่อน้ำหยดเป็นที่แล้วมีวาล์วปิดเปิดให้ไหลเข้าไปตาม ตามร่อง ตามนี้ไปอ่านี่นะครับ ที่ปลูก เห็นบ่เนี่ย ระบบน้ำหยดนะ น้ำจี้
ที่
นี่เห็นบ่เนี่ยเขา
ฟัก
อันนี้
ฟัก
โอ้นี่ปลูกยังแทรกนี่
ไหน
ปลูกมะเขือแทรก
เขือโอ้ยใหญ่หรอก
อ๋อ
งำมันมันก็ถือว่างำแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าตัวเขาก็สิเก็บแล้วไอ้แต่ว่า
แม่นบ่
โมเมนต์หรอก
ตัวมันเป็นฝักเนี่ย
เออ
แม่นบ่
ถ้าแอมมันน้อยๆเองเนี่ย้
โอ
แอม
อ๋อนี่นี่น้ำหยด โอ้นี่ฟัก
นี่แหละ อันนี้
ฟักแก่แล้วนี่
หน่วยปลูกสีอ่ะ
นั่นเออเออนั่นน่ะ เออ เกษตรกรเพิ่นปลูกข้าวโพดครับนี่ใส่การปลูกเห็นบ่พูนอยู่ไกลๆพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือเพิ่นกำลังหยอดข้าวโพดครับนี่ใส่ระบบคนเดียวครับเฮ็ดได้เบิดเลย หยอดใส่เครื่องหยอดแล้วก็ยางน้ำทอนี่ครับ ยางน้ำทอ พี วี ซี ไอ้ทอเทปนี่ เพิ่นกำลังปลูกครับ ไกลๆพูน ปลูกยางไกลเลย น้ำ นี่หยอดตามร่องเลยนะครับนี่ เวลาน้ำหยดมันจะหยดใส่พอดีครับ นี่น้องมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วอ๋อนี่หยอดข้าวโพด อันนี้เป็นข้าวโพดยัง
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียว นี่บ่
ครับ
โอ้ อันนี้เครื่องหยอดเนี่ย
ครับ
มันมัน มันเครื่องแพงปานใดนี่
สองพันกว่าบาท
คือใส่คนเดียวเลย
ใส่
ใส่คนเดียวแล้วก็หยอดคนเดียวโอ้ มันโลโลละจักบาทตอนนี้
มันบ่มีราคาดอกครับตอนนี้
ข้าวโพดเนี่ย
ครับ ยังได้ก็สามบาท แล้วก็
อันนี้ขายฟักมันวะ
ขายฝักสามบาท
โอ้โลละสามบาท
สามบาทสี่บาท
ตอนนี้มันบ่มีราคาย้อนโควิด
ตอนโควิดบ่มีราคาครับครับ
โอ้
ช่วงนี้ก็ แปดบาทเก้าบาท
อืม
ถึงสิบบาท
อ่าอันนี้อุปกรณ์เกษตรนี่ก็ซื้อตามร้านเกษตรทั่วไป
ทั่วไปแล้วก็
บ้านเฮาก็มีขายเนาะ
มีเป็นสังเป็น
โอ้ อันนี้จักไรนี่
อันนี้ไล่สองงานครับ
ไรสองงานเนาะนี่ครับวิธีเกษตรนี่ประมาณสองพันมาดิเนี่ย อืม เม็ดข้าวโพดนี่ซื้อกระสอบละจักบาท เม็ดพันธุ์
โลละแปดร้อยแปดสิบครับ
อ๋อ อ่า
ถุงหนึ่งโลหนึ่ง
เอ่อคุ้มบ่นี่ทุนมันนี่
กับราคาดีมันคุ้มแล้วครับ
อืมราคาบ่ดีก็
ไร่หนึ่งก็ถึงตัน โลหนึ่งก็ถึงตันแหละ
อ๋ออ่า
พวกฝักมัน
อันนี้มันเสียง่ายบ่นี่เครื่องมันนี่
มันก็เสียคือกันแหละครับ
เสียกันซ่อมได้
ทนได้
อืม
มันมีอะไรอยู่
อืมอันนี้หยอดนี่ใช้เวลามื้อหนึงแล้วบ่นี่
มันก็บ่โดนหรอกครับ
บ่โดนอืม
ผมกำลังหยอดแต่สองแถวนี่กำลังลงเมื่อกี้นี่
อ๋อสองเทื่อก็สิแล้วว่าไว้ๆเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผมว่าอย่างนั้นท่านน้ำเขาเปิดน้ำอยู่นี่
โอ้ครับอืมอืมเอาเอา
มืออื่นเขาว่าไฟเขาจะดับเขาจะบ่ได้
อ๋อครับอืมอันนี้เป็นระบบน้ำหยดเนาะ
ครับ
อืมเอาครับ
ครับครับ
นี่ครับวิธีเกษตรครับ พี่น้องเบิ่งครับไปแล้วหยอด